กลับมาพบกับพวกเราสองพี่น้องเฟรดดี้และก็ลุยสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาช่วยเหลือแม่เราให้ได้เลย เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเราหาของของแม่ได้ถึงสี่ชิ้นเลยนะลุยสวน
ใช่ไหม
ลุยสวนน้องรัก
วันนี้จะได้กี่ชิ้น
ก็อยู่ที่น้องรักนั่นแหละว่าน้องลุยสวนจะสามารถทำให้มันสำเร็จได้ไหมพี่เฟรดดี้จะคอยสนับสนุนอยู่ตรงนี้เอง เรามาเริ่มหาของชิ้นที่ห้ากันเถอะนะ น้องลุยสวน ลุยสวนน้องรัก ตอบพี่ให้พี่ชื่นใจสิลุยสวนพูดอะไรก็ได้ ให้แม่เราภูมิใจ
สเต็กคุณอ่ะมันเค็มมากเลยพี่
น้องชั่ว คือต้องบอกว่าจริงๆจริงๆมันเหลืออีกหลายห้อง
เราไม่สำรวจกันเหรอ
มันไม่ต้องสำรวจหรอกครับ เพราะว่าเขาเปิดให้เราทีละห้อง อะไรอ่ะ เห็นไหมมันยังใช้งานไม่ได้ คือมันต้องมันจะไปได้เฉพาะห้องที่เทียนหน้าห้องติดไฟใช่ป่ะ
ไปไหนอ่ะ
มาสำรวจไง ก็คุณบอกให้สำรวจก็เลยพามาสำรวจไง แต่จริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่าห้องที่ไปได้อ่ะคือห้องนี้ นี่ไง คุณทำเป็นลืมไปได้ ห้องบาร์เทนเดอร์
ไฟรอแล้ว
ดับไฟ หนึ่ง สอง สาม คานต่ำคุณ พี่จะเป็นคนเข้าไปเปิดปุ่ม โอเคป่ะ
อือหือ
หรือคุณจะเข้าไปเปิดให้พี่ขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ ไม่ต้อง
ก็ได้แต่คุณไปแล้วอ่ะ
พี่ พี่เข้ามาแล้ว คือพี่ด้วยความที่เป็นพี่ชายพี่ก็เสียสละ โอ๊ยแป๊บนึง ฟิลแป๊บนึง ฟิล
ไงอ่ะ
ข้างใต้นี้มันมีหลอดไฟอ่ะ มัน มันใกล้ตาพี่มากเลย พี่ต้อง
ไฟสีอะไร
ไฟสีฟ้าดิ โอ๊ย โอ๊ย แป๊บนึงนะ โอ๊ย ค่อยยังชั่วหน่อย ดีนะเนี่ยที่มีแว่นกรองแสงคุณภาพดี ที่สามารถตัดแสงสีฟ้า ทำให้เราเล่นเกมได้นานขึ้น ทำงานได้นานขึ้น ทีเนี้ยพี่ก็สามารถยืนตรงนี้เพื่อให้น้องลุยสวนน่ะขึ้นไปเปิดห้องได้แล้ว รู้ไหมว่าแว่นตัวนี้เรียกว่าแว่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรหรอ
แว่นออฟตัสนะสิลุยสวน เธอขายได้ปลอมมากเลยนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้แว่นออฟตัสนะครับ อย่าลืมไปสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ บอกว่านัทปิ่นโตนั้นนำมาลดทันทีหนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้ไม่ได้ตอแหลคือแว่นนี้ดีจริงๆ ใช้มา สองสาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีหลายอันด้วยนะครับ พูดจบแล้วเชิญลุยสวน
ยังไปไม่ได้
เรากำลังใกล้จะได้ continue ครั้งแรกแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ลืมไปใส่แว่นแล้วอะ
ปิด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 
เรามาดูพฤติกรรม
ปิดยังไอ้เหี้ยมันไม่ไม่ปิดอ่ะ
อะไรคุณพูดอะไร
ไม่ปิดอ่ะไม่ปิดประตูอ่ะ
คุณบอกให้ปิดเหรอ
ปิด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 เออ
พี่ฟังเป็นติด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  เราต้อง synchronize นะครับ คำว่า synchronize เนี่ยก็แปลว่าผมจะต้องเดินไปพร้อมกันเลย แบบนี้ว่ะ คุณพี่เดินมาแล้วนะ
เปิดแล้ว เออให้ปิดบอก
ปิด ห้องข้างล่างน่าจะเปิดแล้วคุณเห็นไหม
ไม่ไม่เห็นอะไรเลย
มีมันมีประตูไม้อันนึงที่เพิ่งปิด เห็นไหม
มีประตูไม้อันหนึ่งเดี๋ยวอ้ายแป๊บนึงนะ
คืออย่างนี้คุณ ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ ห้องแรกที่เราไปเอาแก้วอยู่ทางขวาถูกไหม
เออ
ถ้าคุณมองกลับไปอ่ะ
เออ
ห้องซ้ายมันเปิดอยู่ใช่ไหม มันมีสองห้อง ห้องขวากับห้องซ้าย ห้องซ้ายเปิดอยู่ใช่ไหม
ทางที่เราเข้ามานะ
มองตรงไป ย้อนกลับไปห้องที่เราออกมาที่เราไปเอาแก้วกันมา นั่นคือห้องทางขวา
ย้อนกลับไป
มอง ไม่ให้มองเฉยๆ มองไปทางขวาเห็นไหม ห้องที่มีจอก
ห้องที่มีจอกที่มาเมื่อกี้อ่า
ที่ อ่า ที่เราออกมาตอนแรก นั่นน่ะห้องทางขวา และทีเนี้ยมันจะมีทางซ้ายอีกห้องนึงเปิดอยู่ถูกไหม แม่งเอ้ย
อืมที่มันยืนอยู่หน้าบันไดเนี่ยเหรอ
หน้าบันไดอะไร
ไม่ใช่ยืนอยู่หน้าห้อง
อะไรของมันวะเนี่ยคุณ
ไปไงอ่ะมันยืนนิ่งเลยอ่ะคุณไปได้จริงเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ห้องที่มันยืนดี มันมีตรงข้ามคุณเลยอ่ะ คุณมองไปคุณจะเจอเลยอ่ะ มันเป็นรูเปิดอยู่อ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
โอ้ย กูถามจริงเหอะ นี่ขนาดกูอยู่ข้างนอกนะเนี่ย
นี่นี่เหยียบแล้วเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เอ้าโห แล้วเหยียบตอนนี้
ปิดดิ
คุณต้องดูก่อนสิว่ามันเดินไปทางไหนแล้วคุณค่อยเหยียบ
ทำไมอ่ะ
น้องชั่ว พร้อมนะ
หืม
เปิดให้แล้ว มาดูว่าน้องสาวของเราทำสำเร็จหรือเปล่า ในวันนี้ครับ
ถึงแล้วถึงแล้วปิดเลย
แค่นั้นแหละ สื่อสารกัน
แล้วไงอยู่ตรงนี้เหรอ
รอรอ เดี๋ยวพี่เปิดประตูแล้วแกต้องเดินลงมา ก็คือพี่จะเปิดให้จังหวะที่มันหันหลังให้แก แกเดินตามหลังมัน โอเคป่ะ
ฮะ
รอแป๊บ มันหายใจแห้งเหลือเกิน สแตนบายนะ
อือหือ
แล้วคุณเดินลงมาเนี่ย เดี๋ยว ลงมาแล้วลงมาตั้งหลัก ในท่อก่อน ใกล้ๆท่อ
ไอ้ตรงที่ไปกดสวิตช์ตอนแรกอะเหรอ
ไม่ต้องเข้าไปลึกขนาดนั้น แค่ยืนแถวๆปากท่อไว้
โอเค
พร้อมนะ พร้อมออกนะ
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม มา เดินตามมัน เดินตามมัน แล้วก็ลงไปข้างล่างนะ พี่สามารถเดินทะลุไปอีกทางนึงได้อยู่แป๊บนึง รอแป๊บ
อันนี้อยู่หน้าท่อน่ะ
รอแป๊บ รอแป๊บ
ใกล้มันไปปะวะหลบนิดนึง
ทางออกอยู่ตรงนั้น โอ้อยู่แค่นี้เองนี่หว่า เดี๋ยวนะ แล้วคุณจะออกมายังไง พี่ต้องหลอกล่อมันป่ะ
มันมีหินป่ะอันเนี้ย
ไม่ มันไม่มีหินหรอก แต่ว่า พี่ว่าพี่โดดล่อได้อยู่นะ เดี๋ยวลองดูนะ
อืม
คุณต้องเดินตามหลังมันออกมานะ ตอนที่มัน ตอนที่พี่ล่อมันแล้ว โอเคป่ะ
อ่ะ
ในห้องนี้มีป่ะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วคุณ
กำลังไป
คุณมาวางเร็ว
เฮ้ย
อ้าว คุณโดนเหรอ
เออมันมีตัวหลังอีกตัวหนึ่งคุณลืมมันเปล่ามันได้ยินเหมือนกัน
ตัวหลังมันเดินลงมาเหรอ หรือคุณเดินให้มันเห็น
ตัวหลังมันน่าจะเดินลงมา
แต่น่าจะประมาณนี้แหละ ก็คือล่อได้ จะโดดแล้วนะ
อืมรอดูก่อนนะ
มาปะ
ไอตัวหน้าประตูนั่นไม่เดินว่ะคุณ
แล้วตัวข้างบนหัวกันนะ
ไม่ไม่มาเหมือนกัน
แปลว่ายังไกลไปหน่อย มาละ ใช่ปะ
ตัวบน alert แต่ตัวหน้าประตูไม่ขยับเลยเออตัวบนอ่ะเดินลงมา
แล้วมันเดินไปไหน
ไอตัวหน้ามันน่าจะเดินไปตรงที่คุณล่อมันอะแต่ว่าไอตัวหน้าประตูยังอยู่ที่เดิมมันเดินกลับมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวจะลอง ในนี้เข้าได้ปะ กูว่าใกล้ไปนะตรงเนี้ย เชี่ย เอานะหนึ่งสองสาม
อืมไปไปน่าจะสองตัวเลยคุณ alert เลยรอบเนี้ย
โดนแล้วโดนแล้ว พี่เห็นแล้ว พี่โดนแล้ว กระโดดตรงนี้ไม่ได้ แต่กระโดดข้างนอกน่าจะได้ ในคลิปนี่แบบสั้นเลยนะ ประมาณแบบสิบกว่านาที ยี่สิบนาทีจบคลิปได้สอง สองอัน ไลฟ์จริงจะสองชั่วโมงได้แค่สองอัน เอาล่ะ ตั้งใจ ตั้งใจ มุ่งมั่น เดี๋ยวถ้าได้พี่วิ่งไปกอดเราเลย โอเคป่ะ แต่พี่เยี่ยวก่อนพร้อมนะครับ
มาเลย
สาม สอง หนึ่ง มา
กำลังเดินออกไปกำลังเดินลง
ผมเป็นคนที่มีความนิ่วแน่
นิวประจำตำแหน่งละ
มองเลย
มันกำลังเดินไปรอแป๊บ โดดเลย ไม่ไม่ alert
แอบไปก่อนมันสัตว์นิ้วแน่นิ้วแน่แน่โอ้ยขนลุก
คุณไปเข้าห้องน้ำเถอะ
ไม่
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะมันเพิ่งเดินมาถึงสุดทางขวา
อือหือ
ลองเดินกลับไปก่อน
ยังไงเนี่ยเงียบจัง
โดดไม่ alert โดดอีกรอบ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โดดอีกรอบไม่ได้ถ้าเป็นถ้าถ้าโดดปุ๊บมันหันมาเจอคุณ
อืม
ต้องจังหวะที่มันแบบใกล้จะถึงประตูนั้นน่ะ
มาเดินไปแป๊บหนึ่งโดดโอเค
มา เดินเลยคุณเดินเลยมาหาพี่ตรงนี้รอรอรอ
เฮ้ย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 
อยู่เฉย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 คุณเดินขวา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 มาขวามาขวามาแค่นี้แหละจะเที่ยวนั่งไว้นะอย่าเดินนะอย่าลุกนะ
เออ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 
ออกมายัง
เนี่ยตามหลังคุณมาติดติดเลย
โอเคหนึ่งสองสามแค่นี้อ่ะคุณฟิลแค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆโอ้
อะไร ไปฉี่ไป
my god ได้แล้วครับเยี่ยวแป๊บครับเดี๋ยวมา
เข้าห้องน้ำอยู่เข้าเหอะเดี๋ยวฉี่แตกเนี่ยอะไร <laughs> คนดูถามว่าไหนว่าจะวิ่งมาก่อนไม่แย่งหนมไหมนะก็
มาไปดอยช็อกโกแลตมาเติมความหวานมาลุยสวนเธอทำดีมากพี่ขอชมเชยเธอหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในตอนที่เราอัดคลิปนี้กัน
แล้วตอนปักตัดเหลือเท่าไหร่
ตอนปักตัดเหลือสิบนาทีอ่ะ <laughs> มันง่ายจะตายเห็นไหมคนดูก็เห็นอยู่อ่ะทำสองสามทีก็ผ่านแล้วสุดยอดไปเลยนะลุยสวน
ยอดไปเลย
ตีมือตีมือไหนตีมือดิ
ตีมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลากยอด
ไม่ดีไม่ดีมุมกล้องไม่ดีเนี่ยใช่ป่ะนี่ไงห้องซ้ายนี่ไงคุณไปไหนละแม่เอ้ยเออโอ้ my god
โอ้โหอะไรเนี่ย
สวนว่ะ
เดี๋ยวเขาวงกตปะเนี่ย
เชี่ย
<laughs>
โอ้โหกูหมดหวังแล้วหมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วคือตำพังตัวเราไม่เท่าไหร่
ถามจริง <laughs>
แต่มันมีลุยสวนมาด้วยเนี่ยกับด่านแบบนี้โอ้อันตันนี้ตัน
ดูหลง คุณ
ต้องต้องรูนี้ต้องรูนี้
ไม่ฟิลเห็นแดงๆเมื่อกี้เนี้ย
เออมันต้องรูนี้ไง
เนี่ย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  เรามุดเดินไม่ได้เหรอวะ
อะไร คุณอยู่ไหนเนี่ยคุณไปไหนแล้วเนี่ย
คือหลงอ่ะ
โอ้โหกูยังไม่ทันเจอของก็ฉีกกับกูซะแล้ว พี่ว่ามันต้องอยู่ตรงกลางเลย
เอากลับมาทางเดิม
ทางเดิมอะไรพี่เจอของอะเนี่ย
จริงเหรอ คือหลงอ่ะ
กูว่าแล้วด่านนี้เหมาะคุณเนี่ยเหมาะกับชื่อคุณมากเลยลุยสวนเนี่ยจริงๆแล้วมันใกล้กับทางออกข้างนอกมากเลยคุณมันทะลุ ของอยู่นี่แล้วมันทะลุไปทางนี้ได้เลยเนี่ยหน้าบ้าน
Getting real tired of all these dead Jedi freaks.
แล้วก็ห้องประชุมมันก็อยู่แค่นี้เองนะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม
พี่ว่ารอบนี้มันน่าจะยืนแถวๆนอกสวนนี่กันนะ เรามาลองหยิบของกันดูดีกว่าจะได้รู้ว่า puzzle รอบนี้ยากไหมนะครับมาดับไฟ หนึ่งสองสามอึบก้ม
นี่มันคืออะไรเนี่ยหน้ากากเหรอ
หน้ากาก โอ้โหแม่งเดินขวักไขว่เลย
เหยียบ
จะเข้าได้ยังไงวะหน้าบ้านเข้าไม่ได้หรอก
เอ้าคุณ
มันเห็นมันเห็นพี่ว่าทางไปไม่น่าจะ เราย้อนกลับข้างในกันเถอะมา ก้ม
อืม
ก้ม
โอ้โห
ตามพี่มานะ เห็นไฟแดงใช่ป่ะ
เห็น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอยโอ้ติดอีก
โอ้
เชียแม่งดักทั้ง
ไม่ได
ในเขาวงกตแต่พี่ว่าไปเขาวงกตง่ายกว่านะมันไปได้คุณ
้
แต่คุณต้อง
อุ้ยโทษ
คุณต้องไม่เดินชิดพี่เกินไปอ่ะ
คุณไม่ย่อหน่อยเหรอ
ย่อแล้ว
เพิ่งกดเมื่อกี้เหอะ
ทำไมอย่าอย่าเดินตามมานะ
อืม
มันมีปุ่มแบบ โยกหัวปะวะ
ไม่มีไง คุณคิดว่าคุณเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
ต้องยืนนิ่งเลยวะ มันไม่ให้กลับคุณมันมันไม่ให้กลับ
ยืนดักเหรอแสดงว่าไปทางนี้ไม่ได้ต้องไปทางโน้น
แต่แดงว่าไปทางนี้ไม่ได้ทางนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ไปไม่ได้สักทางอ่ะ
หินมันว่าไงอ่ะ
ยังไม่ได้ดู คนอย่างพี่ไม่ได้ชอบใช้หินขนาดนั้นว่ะ ตามพี่มา คุณตัน คุณถอยดิ
<laughs>
ตามพี่มาตามพี่มาเร็ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คุณเหรอ พี่เหรอ
คุณต่างหากอ่ะเออ
ไอตัวกลางนั่นน่ะแม่งเดินไปทั่วเลย คุณมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
อืมโอ้ยไกลจัด
Block each other view เหรอ อ๋อ มันมีจังหวะหนึ่งที่ไอตัวนั้นน่ะ มัน คุณมานี่มานี่ คุณตามพี่มาก่อน
อยู่
ต้องเดินตามหลังไอ้เหี้ยนี่แหละ มันเป็นตัวแปร มานี่มานี่ มาหลบหลังพุ่มไม้ หลังพุ่มไม้นะ โอเค พร้อมนะคุณ
อืมอืม
มามามาตามมัน ตามมัน ตามไอ้เหี้ยนี่แหละ
เอ้า
ศาสตร์ เฮ้ย
เต็มหน้าเลย
ต้องตามมันน่ะ ถูกแล้ว เอ๊ะ หรือว่าเราอ้อมข้างหลังง่ายกว่าวะคุณ
รอไหมล่ะ
รอแป๊บ รอแป๊บ เพราะมันก็บังตัวหลังเหมือนกันน่ะ ตรงเนี้ยเออ เดี๋ยวรอรอรอ รอไอ้ตัวนั้นเดินมาแล้วเราค่อยเดินข้ามไปฝั่งนู้นกัน โอเคปะ
อืม
ตามพี่นะ ติดๆเลยนะ ลุยสวน
ติดติดเลย
ดูแสงเงาหนึ่ง มาอย่างไว้ที่มองไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้วกำลังมากำลังมา ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึงหนึ่ง สอง สาม คุณมาเร็ว
มันเดินตามคุณไปแล้ว
ตัวไหนอ่ะ
ตัวอีกตัวหนึ่งตัวฝั่งตรงข้ามอ่ะเห็นคุณ
อืม หรือว่าเราต้องทำยังไงวะ เห็นอยู่ว่ามันบังวิว แต่ว่าคอสไปก็ไม่ได้ปะคุณถอยก่อนถอยก่อนลืมไปถอยก่อนถอยก่อน ถอยอีกได้ปะมาหรือว่าต้องตามต้องตัวนี้วะ ตัวหน้าสุด แต่พอมันเดินไปยืนตรงนั้นปุ๊บ มันหันหลังมาเราไม่โดนหรอวะ
ไม่รู้
บังตัวนี้แล้วข้ามเลนไปทางนั้นเหรอ มันมีกอไม้บังใช่ไหมคุณเมื่อกี้ที่เราเดินไปอ่ะ
จำไม่ได้อะ
ไปดูอีกรอบไป เดี๋ยวเราอาศัยแค่แค่ข้ามไปฝั่งนู้นได้ก่อนก็พอ แต่พี่ว่ามันมีต้นไม้ได้ไงใช่ไหม ไปไม่ได้หรอกติดต้นไม้อะ
อืมไปไม่ได้แล้วมันไม่ได้ให้ไปทางนี้ไง
ไม่ให้ไปทางนี้แล้วให้ไปทางไหน คุณมันมีแท่นให้เหยียบด้วยนี่
อืม
ตรงหน้าน้ำพุอ่ะใช่ไหม
ใช่มันมีแท่น
เดี๋ยวพี่ต้องลองไปเหยียบ เดี๋ยวพี่จะเดินตามไปเหยียบดูนะ คุณดูให้หน่อยว่าอะไรเปิด โอเคป่ะ
อ่าฮะอู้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 มีตัวมีตัวมีตัว
ก็ตัวนี้แหละ ตัวเดียวที่เดินน่ะ เหยียบแล้วคุณ
อ๋อประตูข้างหลังนี้เปิด
ไปได้ไหม
ฟิวกำลังเดินไป
ไม่ได้คุณ
เว้ย มันมีให้มันมีสวิตช์ข้างนอกอีกอันนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างนอกมีตัวหนึ่งอ่ะคุณ
อ่ะฮะ นี่มันชักจะซับซ้อนซ่อนเงื่อน เปิดให้ออกไปได้ ก็คือจังหวะที่มันบังหน้ากันถูกไหม
โอเคมาประจำตำแหน่งแล้ว
รอรอรอแป๊บนึง พร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง ไป
คือต้องเหยียบปุ่มอะไรไหม
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ย รอดเว้ย โอเค คุณไหน คุณเหยียบปุ่มแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ประตูเดียวกันว่ะคุณ
งั้นคุณต้องมองให้พี่ พี่มองไม่เห็น เออ ไม่ต้อง งั้นคุณเหยียบไว้ เดี๋ยวพี่ดูเองก็ได้เดี๋ยวพี่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเห็นป่ะ
เห็นอยู่มันยังไม่เดินกลับไปอ่ะมันยืนอยู่หน้าประตู
หมายถึงใครเนี่ย
มันมีตัวหนึ่งมันยืนอยู่ตรงหน้าประตูเลยอะแล้วไปไงวะเนี่ย
หน้าประตูไหนหน้าประตูไหน
คุณจะเดินออกมายังไง ประตูที่คุณเปิดให้ฟิลอะมีตัวหนึ่งมันยืนหันหน้าออกมาเลย
หันหน้าออกนี่หมายถึงหันหน้าเข้ามาในประตูในในบ้านน่ะเหรอ
หันหน้าออกมาหาฟิลเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อ๋องั้น หันหน้าออกหาคุณก็ไม่เป็นไรดิ
อ๋อนี่ไงมีตัวมาบังแล้ว
โอ้ ปิด คุณงงอะไรเนี่ย มันก็คือตัว
แล้วเราต้องไปเข้ารูนั้นป่ะไอ้
ก็รูขวาไง แต่คือเข้าใจป่ะ มันก็คือตัวที่บัง เออช่างมันเถอะ มานี่ มามุมนี้เลย มันมาเดินส่องตรงนี้ไม่ใช่วะใช่ป่ะ
ไม่รู้ มาถึงเหรอตรงเนี้ย
ใช่มันมีจังหวะหนึ่งมันมายืนมองมุมนี้นะ เนี่ย โดนแน่เลยเฮีย
Surprise, motherfucker.
นั่นไง ไม่ได้แอบตรงนี้ไม่ได้เราต้องเราต้องเราต้องยังไม่เข้ามาใกล้แล้วเราค่อยๆก้าวเข้าไปทีละก้าวคุณนิดเดียวเข้าที่ยังคุณน่ะ รอนะ
อย่ากินโต๊ะ
หนึ่งสองสามเดิน
ออกแล้วปิดเลย
มา น้องรักของพี่ หวังพึ่งอะไรใครไม่ได้ไม่พูดไม่บอกมา
ไม่ต้องมาชวนดูหมาอยู่
เอาเหอะเอาที่สบายใจเหอะ ไป
<laughs>
เดี๋ยวกูทำเองก็ได้ไป
เปียงอนดิ
เอาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาที่สบายใจเลย
เนี่ยมาดูให้แล้วนี่ไง
ยังไง
มันหันหน้าประกบกันแล้ว
บอกก่อนล่วงหน้าหน่อยได้ไหมอะ ไม่ล่วงหน้าเดินไม่ทันนะ คุณรอแป๊บนึง
เออ
พอมันผ่านทางคุณไปอ่ะคุณค่อยย้ายมา
โอเค
กะเองทุกอย่าง ตายแล้ว
โอเคมันรอหน้าประตูแล้ว
หลบไว้หลบไว้เดี๋ยวบอกเอง ทันแน่นะตรงนั้นน่ะ
ก็ตรงที่คุณบอกไง
เตรียมพร้อมนะ
อืม
มุมพี่แคบเหมือนกันเดี๋ยวพี่จะพยายามดูให้ ระวังหนึ่งสองสามมา เดิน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 เร็วเร็วเร็วหลบข้างบ้านหลบข้างบ้านเร็ว เลี้ยวไว้ก่อนเออโอเค ทีนี้ข้างใน เดี๋ยวพี่เข้าไปดูให้ก่อนนะนึง
อืม
เฮ้ยอันนี้มันยังไงวะเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นปะถ้าไม่เห็นจะตาม
ไม่เห็นไม่เห็นตามมา เบียดซ้ายเลย อีกนิดนึง ทางนี้โล่ง คุณ ขึ้นแท่นว่ะ คุณเดินนำหน้าดีกว่า คุณถือของอะ คุณ
อย่าอย่าบังอย่าบัง
หนึ่ง สอง สาม ไปกด E กด E เร็ว โอเค
เย้
เผามันไส้พวกชั่ว
เย
โอ้้ย ลุยสวนน้องรักของพี่
พ่อจะกินหัวแม่แล้วด้วยไม่ร้องดิคุณ
คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหล เกมเฮียนี่ทรมานกูมาก
หกชิ้นแล้วเนี่ยหกชิ้น <laughs> สองชั่วโมง
เย้หก ชิ้นแล้ว สงสารคนตัดคลิปชิบหาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ เป็น เป็นอะไรที่พูดยากต้องให้เธอแก้นะครับ เกมมันต้องใช้ความสามัคคี อาจจะมีบางทีผมจังหวะไหนหัวร้อนไปขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าเราสองคนรักกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันเลยนะครับ ใช่ไหม
ใช่
เราสองเราสองคนก็คือแบบรักกันเหมือนเดิมเลยครับ
ใช่ไหมคุณอะใช่ป่ะ
มันก็แค่เกมเนี่ย เข้าใจฟิลทุกอย่างครับว่าฟิลก็ไม่ได้เป็นคนชำนาญเรื่องทิศทางเรื่องอะไรอย่างนี้ เรื่องการเล่นเกมหรืออะไรเงี้ย แต่คือเราก็อยากเล่นกับเขา เราอยากจะ เราอยากจะให้มันเป็นแบบความทรงจำที่ดีของเราสองคนในการเล่นเกมด้วยกันแล้วผ่านอะไรเงี้ย ถึงมันจะยากลำบากแค่ไหน แต่ว่า
<laughs> Yeah, boy.
ทั้งหมดที่พูดมาก็คือแบบ พี่มีความสุขมากนะ ตลอดสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี้ยฟิล
ไอ้เหี้ยแค่
โอเคครับผม วันนี้เราสองคนเบรกไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเคลียร์อีกสี่อันให้ได้ โอเคป่ะ สัญญา ไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
น้องชั่ว